ระวังอันตรายมากการจราจร ผู้ขับขี่โปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับ
รถธรรมดาที่สองหนึ่งสองนะครับ จากสะพานหิน โอ้วันนี้ผู้โดยสารหนาแน่นมากเลยครับ เข้าสู่สถานีบางซื่อ สิบสองนาฬิกา
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ ผู้โดยสารมีความประสงค์ที่จะลงสถานีชุมทางบางซื่อโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน นำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ ชานชาลาชานที่สี่ในขณะนี้เป็นขบวนรถเที่ยวล่อง เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหนึ่งสองเดินทางรับส่งผู้โดยสารสถานีต้นทางตะพานหินปลายทางกรุงเทพ เมื่อขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสาร สถานีสามเสน เป็นสถานีถัดไปครับ